พอใจไหมต้องตอบว่าพอใจนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่า ประเมินตัวเองนะครับ ในแง่ของการทำหน้าที่เป็น CEO แล้ว มีอะไรที่ควรจะต้องเรียนรู้และปรับปรุงไหมก็มีนะครับ ขออนุญาตแชร์อย่างนี้ ก็คือว่าถ้าเกิดพอใจก็ต้องถือว่าปีนี้ APM เนี่ยเป็นปีที่ยื่น filing นะครับ ยื่นคำขออนุญาตเสนอขายหุ้นเนี่ยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ 25 ปี APM นะครับ ก็คือยื่นไป 9 เคสสำหรับในปี 266 นะครับ แต่สิ่งที่ ยังไม่เป็นไปตามเป้าก็เนื่องจากภาวะตลาดอย่างที่เราเข้าใจกัน ก็ทำให้พลาดเป้ารายได้ไปหลายตัว เนื่องจากว่าหลายตัวควรจะระดมทุนตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี 266 ก็ยังเลื่อนออกมานะครับ แล้วก็น่าจะมาเสนอขายในปี 267 นะครับ นั่นคือทำให้รายได้ที่เคยตั้งเป้าไว้ก็คงจะต้องพลาดเป้าไปนะครับ แต่ก็เป็นลักษณะของการเลื่อนการรับรู้มานะครับ แต่ในส่วนที่ยังไม่พอใจเท่าที่ควรก็คือคิดว่า เรายัง เขาเรียกว่ามีวาระที่จะต้อง พัฒนาปรับปรุงคุณภาพการทำงานขององค์กรนะครับ โดยเฉพาะบุคลากร แล้วก็รวมถึงการสร้าง culture นะครับให้กับองค์กรเพิ่มเติมนะครับ ถามว่าทำไมเราต้องสร้าง culture ให้องค์กรเพิ่มเติมคือว่าตั้งแต่เข้ามาเราก็มีการจัด reorganize เรื่องของทีม เรื่องขององค์กรใหม่ แล้วก็มีการสร้าง ระบบ Academy ในองค์กรนะครับ แล้วก็มีการ recruit ทีมงานเข้ามาพอสมควร เพราะนั้นเราคงจะต้องมาหล่อหลอม แล้วก็สร้างระบบทางด้านวัฒนธรรมองค์กรให้มันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงการเหมือนเปลี่ยนถ่าย generation นะครับอันนี้คือหน้าที่ที่คิดว่ายังต้องดูแลแล้วก็keep ต่อเนื่องในปี 267 ครับ ปรับอันดับแรกในต้นปีก็คงจะเรื่องของการปรับโครงสร้าง ของการทำงานในองค์กรนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ทีมงานเรา work hard มากๆนะครับ เนื่องจากมีปริมาณเคสค่อนข้างเยอะ นั่นเฉพาะ IPO นะครับ จริงๆ มันมีงานเรื่องของการออกหุ้นกู้อีก 2-3 ดีลในปีที่แล้วนะครับ มีเรื่องของการออกรายงานความเห็น มีเรื่องของงานที่เข้าไปให้คำปรึกษาอีกพอสมควร ปีแล้วที่งานเข้ามาเนี่ย มันยังไม่balance ระหว่างทีม เนื่องจากว่างานที่เข้ามาอาจจะยังจัดทับยัง ไม่สมดุลเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นงานแรก ๆ ก็คงจะมีการจัด สมดุลเรื่องโครงสร้าง แล้วก็สร้าง career path ให้กับองค์กรให้มันชัดเจนครับ เลี่ยงไม่ได้เพราะมีของค้างมือนะครับก็คือเรื่องของการทำ IPO นะครับเพราะว่า ยื่นไป9เคสขายเข้าตลาดไปแค่2เพราะนั้นอีก7เคสยังไงต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็คือเลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราก็คงจะแล้วยังไม่รวมนะครับที่ จะต้องยื่นเพิ่มเติมตามกรอบเวลาที่วางแผนไว้กับบริษัทลูกค้าอีกผมคิดว่าไม่น้อยนะครับอีกประมาณ 8-10 บริษัทในปี 2567 เพราะฉะนั้นในช่วงของ ปี 2567 ทั้งงานเสนอขายและงานยื่นเคสใหม่ๆ อันนี้เลี่ยงไม่ได้สำหรับ IPO มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เมื่อกี้ผมบอกว่าต้นปีเราคงอาจจะต้องมีการวางแผนในการ จัด reorganize นะครับ ทับนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ตอบโจทย์ในเรื่องปริมาณงานที่รออยู่นะครับแต่ส่วนที่ทิ้งไม่ได้ก็คือเรื่องของงานที่เราให้คำปรึกษาในเรื่องของการ restructuring นะครับทำเรื่องของการ ระดมทุนในรูปแบบ JV นะครับออกหุ้นกู้นะครับรวมถึงการ ซื้อขายกิจการเริ่มมีงานที่เข้ามา ในบทบาทเหล่านี้ด้วยเหตุผลก็คืออาจจะมีกิจการหลายกิจการที่ได้รับเอฟเฟกต์มาจาก ภาวะเศรษฐกิจนะครับตั้งแต่โควิดมาแล้วก็ปีที่แล้วด้วยนะครับ ทุกคนทราบดีว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับเศรษฐกิจค่อนข้างจะ ชะลอตัวแล้วก็เงียบเหงาพอสมควรก็จะมีกิจการหลายๆกิจการที่ต้องการหาผู้ร่วมทุนมีการจัดโครงสร้างใหม่นะครับหรือมีการถึงขนาดปรับโครงสร้างหนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องงานที่เราจะต้องดูแลแล้วก็ ดำเนินการในปี 2567 ด้วยครับ ในแง่ภาพใหญ่ APM ก็ต้องเรียนว่าเรามีการจัดโครงสร้างไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับชัดเจนในแง่องค์กรที่อยู่ในไทยกับในลาวแล้วก็กัมพูชานะครับแล้วก็พี่ป้อมเองคุณสมภพก็รับหน้าที่ไป ดูแลในส่วนของกัมพูชาแล้วก็ลาวนะครับส่วนไทยก็โครงสร้างชัดเจนเพื่อให้เกิด ในแง่ของการประเมินผลในแง่ของ KPI แล้วก็บริหารจัดการ บุคลากรครับ ถ้าพูดถึงผลประกอบการปี 66 ก็เรียกว่า น่าจะต่ำกว่าเป้าไปประมาณสัก 10% นะครับด้วยเหตุผลหลักเลยคือการเลื่อนการเสนอขายหุ้นออกไปหลายตัวนะครับแต่ถามว่าอยู่ในตัวเลขที่เติบโตจากปี 65 ไหมก็ต้องบอกว่าเติบโตจากปี 65 นะครับแต่ไม่ได้ตามเป้าที่เราตั้งใจไว้ครับ อันนี้เป็น philosophy ของ APM นะครับ อันหนึ่งคือเราก็ ใช้คำว่าเวลาเราเข้าไป รับงานนะครับเป็นที่ปรึกษาการเงินเราก็สื่อสารกับผู้ประกอบการทุกครั้งนะครับที่มีการไปพูดคุยว่าการที่เราจะเข้าไปทำงานบทบาทเป็นที่ปรึกษาการเงินเนี่ย เราต้องการที่มี แนวคิดนะครับปรัชญาหรือความต้องการที่ตรงกัน นั่นหมายถึงว่า APM เราเน้นหนักเรื่องการ screen character ของตัวผู้ประกอบการว่าการเข้ามา ระดมทุนแล้วจดทะเบียนในตลาดทรัพย์เนี่ยต้องเน้นหนักในเรื่องความยั่งยืนของกิจการ รับผิดชอบกับเงิน ของผู้ลงทุน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสื่อสารแล้วก็ คีปมาตลอดนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกผู้ประกอบการนะครับ ส่วนกลับมาบอกผู้ลงทุนก็คือว่า ในแง่ภาพรวมแล้วกันไม่โฟกัส APM มากนะครับว่า ผู้ลงทุนก็คงจะต้องดูว่าการลงทุนเนี่ยดูพื้นฐานทางด้านตัวเลขดูการเติบโตดูกิจการว่าประกอบธุรกิจอะไร อันนี้เป็นส่วนสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าเรามีความจำเป็นที่เราจะต้องดูถึง character ของกิจการนั้นด้วยนะครับ ซึ่งอาจจะดูจาก stakeholder ที่เกี่ยวข้องนะ มันก็จะสื่อสารพอสมควรว่า character ของกิจการนั้นที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดทรัพย์มีความน่าเชื่อถือและความไว้วางใจขนาดไหน เพราะว่า ในอดีตหลาย ๆ เคสที่ผ่านมาก็เป็นตัวสะท้อนว่า เมื่อนักลงทุนได้รับความเสียหายหรือผิดหวังเนี่ยมันก็ทำให้กระทบต่อภาพใหญ่ของบรรยากาศการระดมทุนครับ
Let's go.